ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ผู้พูดก็อยากจะมาคุยกันเรื่อง เอ่อการบวชก็ดีนะ อันนี้ขั้นตอนก็คือนาคก่อนบวชจะต้องทำอะไรบ้าง สิ่งที่เราสืบทอดแต่โบราณโบราณมา เรา ก็เรียนรู้กันเรื่อง เอ่อฝึกอบรมตัวเองเป็นพุทธบริษัทสี่ แล้วก็การที่ จะบวชนั้นก็หมายถึงเรียนรู้เรื่อง การควบคุมพฤติกรรมการพัฒนาใจ การละอายต่อบาป และการถ่ายถอน สิ่งที่จับจ้วงล่วงเกินบรรพบุรุษ นะหรือผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ ก็เป็นการสำรวมนะสิ่งที่ปรามาสจับจ้วงใดๆ เสร็จแล้วในสิ่งเหล่านี้ตามวัฒนธรรมประเพณี ของชาวไทยแต่โบราณ <coughs> เราก็ได้เห็นกัน เท่าที่เราได้เห็นแล้วก็พอจะระลึกได้นี่นะครับ โบราณเนี่ยนะคนที่ครบอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นั้น ก็มีโอกาสและมีสิทธิที่จะได้เป็นภิกษุ หรือบวชเป็นพระภิกษุนั่นเองนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้จะต้องกระทำภารกิจการถ่ายถอนตัวตน โดยการไปอยู่ที่วัด สามวันห้าวันเจ็ดวันหรือเป็นเดือน ก็แล้วแต่โอกาส แต่โบราณนั้น จะต้องไปอยู่ที่วัด เรียนรู้นะครับ คำขอบวชก็ดีแล้วก็วัฒนธรรม เป็นภิกษุสงฆ์นั้น ทำอย่างไรบ้างก็จะได้ ได้รับการชี้แนะจากพระคุณเจ้าผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าวาดก็ดีนะครับ เหล่านี้นะครับโบราณจึงมีการสำรวมระวังแล้วก็เป็นที่ เคารพ นะต่อผู้ที่เป็นพุทธบริษัทสี่ต่อเจ้าวาดที่เราไปแจ้งความจำนง ขอบวชเป็นภิกษุนั้น <coughs> นะครับ เล่าสู่กันฟังนะฮะโบราณจะต้องทำภารกิจไปอยู่วัดแล้วไปฟังการอบรมจากพระคุณเจ้าแล้ว แล้วก็เดินติดตามการเรียนรู้การบิณฑบาตของพระคุณเจ้า ก็ถือสัมภาระต่างๆนะที่พระคุณเจ้าบิณฑบาตไปท่านก็ต้อง ศึกษาการเดินการ กระทำต่างๆภารกิจของภิกษุ จึงเกิดความคุ้นเคยในระยะหนึ่งนะครับ ก็เกิดการสำรวมเบื้องต้นเนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็ เมื่อเรามีโอกาส ที่คล่องตัวและก็พอสมควรระหว่างที่เรานั้น ไปบวชเอไปเดินตาม พระคุณเจ้าที่วัดนั้น สามสี่ วัน เจ็ด วันก็ดีนี่นะครับ เราก็หาจังหวะเหล่านี้ยามที่เราเสร็จภารกิจแล้ว ฝาดลานวัดล้างห้องน้ำเช็ดเสนาสนะทำความสะอาด ภาชนะต่างๆของครูบาอาจารย์ เหล่านี้ก็เป็นการปฏิบัตินะครับปฏิบัติ ครูบาอาจารย์ในเรื่อง ที่ท่านอบรมเรานะครับ เสร็จแล้วในยามว่างกลางวันเราก็มีดอกไม้ธูปเทียน แต่งเนื้อแต่งกายให้เรียบร้อย ไปพบปะคุณพ่อคุณแม่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายาย ในท้องถิ่นที่เราเคยสืบเนื่องเกี่ยวข้องกันมา <coughs> ก็ไปขอพรนะครับขอพรขออโหสิกรรม ต่างๆนานาเหล่านี้ ก็จะมีผ้ากราบไปด้วยนะครับ ผ้ากราบโบราณเขาใช้ผ้าขาวม้านะฮะผ้าขาวผ้าขาวม้า เอาผ้าเช็ดหน้าเนี่ยติดตัวไปสำหรับผู้ที่ แจ้งความจำนงนั้นนะจะเป็นนาคเป็นพระสงฆ์นี่นะครับ ก็จะเตรียมไปมีพานมีเทียนแพมีดอกไม้ นะครับและมีพระไตรที่จะบวชไปด้วย นะครับแล้วก็เดินทางสมัยโบราณก็จะเดินทางกันด้วยทางเท้า โดยมีคุณพ่อคุณแม่หรือปู่ย่าตายาย นำพาไปพบปะนะคนที่ อาวุโสหรือคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันและกัน ไปบอกกล่าวไปขออโหสิกรรมไปขอเข้ามาลาโทษ ก็เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีน้ำไปด้วยนะครับน้ำเนี่ยไปหาพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ เมื่อเราเปล่ง วาจาบูชาพระรัตนตรัยแล้ว เราก็เปล่งวาจาครับมโนกรรมวจีกรรมอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมตามที่เคยได้ยินได้ฟัง แต่สำหรับตัวผู้พูดเองนั้นจะใช้คำเป็นภาษาไทยนะครับ ตามที่เรานึกได้แล้วก็นึกไปนะครับว่าอะไรที่เกิดการผิดพลาดล่วงเกินกันมา แต่อดีตสู่ปัจจุบันนะณขณะนี้ ข้าพเจ้ามีความประสงค์จะบวชเรียน ก็ขอถ่ายถอนกรรมวิบากเหล่านี้นะครับ ให้ให้เกิดการอโหสิกรรมกันด้วย ทางวาจาของที่ เราได้เปล่งมาแล้วขอให้ท่านได้สาธุการด้วยถ้าอโหสิกรรมนะครับ แต่แล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยครับ บางทีเนี่ยจะเห็นว่าการที่เรานอบน้อมถ่ายถอนการเป็นตัวตนเบื้องต้นนี้ ก็ทำให้เราเป็นผู้ที่มีความพร้อมมีความสะอาด ในเรื่องไม่ค้างค้าง นะครับจะเป็นภาระต่างๆเนี่ยไปบอกกล่าวซะก่อนจะไปติดหนี้ติดค่า หรือให้คำมั่นสัญญากับผู้หนึ่งผู้ใดเนี่ยก็ต้องบอกกล่าว ว่าเป็นช่วงนี้เป็นไปไม่ได้เนื่องจากเรานั้น มีความประสงค์จะต้อง บวชเป็นภิกษุนั้น ก็ขอความบริสุทธิ์ขอความหมดจดขอความถ่ายถอน ก็เปล่งวาจาไปนะครับแต่แล้วเนี่ย เมื่อ ผ่านไปวันหนึ่งหรือวาระหนึ่งก็พบปะวนเวียน สิ่งที่จะเห็นผู้หลักผู้ใหญ่โบราณเขาจะกล่าวคำว่าอนุโมทนาสาธุ แล้วก็อโหสิกรรม ต่างๆที่ได้ เอ่ยมานะครับแต่แล้วก็ท่านก็จะอนุโมทนาเป็นปัจจัยบ้าง เป็นสิ่งที่ท่านจะร่วมยินดีด้วยบ้าง นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้เองเนี่ย เราจะเห็นว่า เย็นๆกลางวันที่มีโอกาสนำพาเนี่ยนะครับ พาผู้ที่จะเป็นนาคเนี่ยเดินไปบ้านโน้นบ้านนี้ สืบเสาะไปตามผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยแหละครับ ก็ไปบอกกล่าวไปบอกกล่าวสิ่งเหล่านี้ เป็นประเพณีที่เราเห็นกันแต่อดีตและงดงามมาก นะจะเดินไปนะครับเดินกันไปนะเป็นกลุ่มสองสามคนห้าคนแล้วแต่คนหนึ่งคนใดว่าง นะครับแต่แล้วก็ วันที่จะปลงผมหรือโกนผมเนี่ยนะฮะ พ่อนาคก็ต้องมีการ ขอขมาลาโทษอีกทีหนึ่งจากคุณพ่อคุณแม่นี่นะครับปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาเนี่ยนะครับ ญาติทั้งหลายที่มีโอกาสได้มาได้ร่วมกิจกรรมเหล่านี้ นะก็ล้างเท้าผู้หลักผู้ใหญ่รอบสุดท้าย จากนั้นไปเนี่ยเมื่อเราโกนผมเรียบร้อยดีเนี่ยนะฮะ เราก็มีโอกาสที่จะให้ญาติทั้งหลายนั้นร่วม เรียกเจริญกุศล โดยการอาบน้ำหน้ากันนะครับสมัยก่อนเราก็เห็นกันอย่างนั้น แล้วก็อาบน้ำนาคมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านทีเดียวนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย พระคุณเจ้าจะเป็นผู้ที่ปลงผมให้นะครับหรือโกนผมให้ เนื่องจากมีความชำนาญนะครับ ทีนี้การที่เราต้องเข้าใจนะครับว่าการที่เราจะเปลี่ยน วิถีชีวิตนะครับจากฆราวาสเนี่ยเข้าสู่การเป็นพระนั้น เราจะต้องฝึกเรื่องราวของละอายต่อบาป ก็คือการรักษาศีลห้าเป็นเบื้องต้นนะครับ เมื่อรักษาศีลห้าไปแล้วเนี่ยเราก็มีการสำรวม เปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต การที่เรารับประทานอาหารเนี่ยสองสามมื้อเนี่ยนะครับ อาจจะต้องไปใช้ชีวิตในภิกษุนั้นรับประทานอาหารหรือฉันอาหารเนี่ยสองมื้อ นะอย่างมากไม่เกินสองมื้อมีเช้าก็รอบเพลอีกรอบหนึ่ง นะครับถ้าหากว่าเรา ได้ฝึกฝนไว้เราก็จะไม่ทุกขเวทนานะครับ และเราก็สำคัญมากต้องมีการซ้อมมนต์ ต่างๆนะครับมนต์ก็คือ ข้อธรรมนั่นแหละครับที่ เราสังเกตดูก็เป็นข้อสภาพธรรมของการที่ คุณสมบัติต่างๆของคุณงามความดี ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และคุณของผู้ที่ปรารถนาเป็นภิกษุเพื่อยกจิตขึ้นสู่การเป็นสงฆ์ อย่างนี้แหละครับที่เราเห็นการสำรวมระวังกัน และพอเมื่อเป็นนาคแล้วเนี่ยเมื่อกำหนดการบวชเรียบร้อย นาคก็จะขอเข้ามาเสมาหน้าโบสถ์นะครับ ในอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะมีการระลึก คุณงามความดีนะครับของพระพุทธเจ้ารอบที่หนึ่งรอบโบสถ์นี่แหละครับ ใช่ไหมก็มีดอกไม้ธูปเทียนต่างๆที่เราต้องระลึก นะคือเรียกว่าการที่เราจะกระทำภารกิจ พัฒนาใจนั้นนะฮะเราจะต้องระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ นะครับ มีโอกาสได้บวชได้เรียนได้ศึกษาพระธรรมนั้น ก็ถือว่าเป็นบุญและวาสนาทีเดียวนะครับ รอบที่หนึ่งระลึกถึงคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เองนะครับ เพื่อออกจากทุกข์นั่นเองนะครับแล้วก็นอบน้อมไป จริงๆแล้วเนี่ยอุบายผู้ก็จะให้คำสวด อิติปิโสห้องที่หนึ่งนะครับในรอบแรก นะอิติปิโสภควานี่นะครับเอาห้องเอาแค่ห้องแรกนะครับ รอบที่หนึ่ง ทีนี้เราก็สาธุในคุณงามความดีเมื่อถึงหน้า เสมาเนี่ยนะครับสาธุ เสร็จแล้วเราก็วนรอบที่สองโดยการตั้งพระธรรมคำสอน นะครับพระธรรมคำสอนหมายถึงการประพฤติปฏิบัติ เพื่อจะพัฒนาใจนะครับ ก็ระลึกถึงคุณงามความดีต่างๆเหล่านี้ นะสวากขาโตนี่นะครับรอบที่สองหรือธรรม ธัมโมก็ได้นะธัมโม อ่าอะไรแล้วแต่ที่เราเกี่ยวกับพระธรรมเนี่ยนะครับระลึกทบทวนไตร่ตรองการกระทำกายวาจาใจ ของตัวเรานะครับการสำรวมระลึกข้อวัดต่างๆของการประพฤติปฏิบัติ นะครับทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยพอรอบที่สามก็เช่นเคย เมื่อเราได้น้อม ขั้นตอนไปแล้วมาถึงข้อที่สามเราก็จะระลึกคุณงามความดี ของพระสงฆ์นะครับ ก็มีสาระที่หนึ่งต้องมีการเรียนรู้เรื่อง ศีลสมาธิปัญญาด้วยนะครับแล้วก็สู่การเรียนรู้เรื่องสติระลึกก็ดี ในการที่จะเห็นพฤติกรรมของตัวเองนะครับประกอบไปด้วยทางกายเคลื่อนไหว นะครับทางวาจาที่เปล่งออกมา ทางจิตใจที่เกิดขึ้น เหล่านี้จะต้องมีการสู่การกระทำให้เข้าถึง มากน้อยก็ไม่เป็นไรให้ถึงการเป็นพระสงฆ์ นะครับพระสงฆ์คู่ที่หนึ่งนั้นมีคุณสมบัติ เมื่อครอบครองหรือเข้าถึงกระแสเป็นพระสงฆ์ได้ ทีนี้ต้องมาขยายความกันนิดหนึ่ง การที่จะเข้าถึงการเป็นพระสงฆ์ได้นั้นประกอบไปด้วยพุทธบริษัทสี่ ก็คือภิกษุนะครับภิกษุณีอุบาสกและก็อุบาสิกาสามารถยกใจ โดยการกระทำหรือการที่พัฒนาสู่การกระทำในพระธรรมคำสอน ก็สามารถประพฤติปฏิบัติยกจิตภายในเข้าถึงพระสงฆ์คู่ที่หนึ่งได้ ที่เราเรียกกันว่าอริยะนั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ย เราให้เราสังเกตดูมีทั้งหมดสี่คู่ด้วยกันพระสงฆ์เนี่ยนะครับ คู่ที่หนึ่งนั้นก็จะมีคุณสมบัติ การสำรวมกายวาจาใจนะฮะ รักษาศีลระลึกระวังกายวาจาใจอย่างนี้ ฝึกสติเรียนรู้เรื่องตัวตน ของตัวผู้นั้นเองนะครับ เรียนรู้ไปเรื่อยน้อมไปเรื่อยฝึกสติจนเกิดสภาวะขึ้น ว่าสามารถรู้จักสิ่งที่ปรากฏการ ยึดมั่นถือมั่นนั้นคลายตัวลงไปเป็นคู่แรกเป็น เป็นพระสงฆ์คู่แรกนี่นะครับ ระหว่างกระทำอย่างนี้เรียกว่าเจริญเป็นมรรคนั่นเองนะมรรค หมายถึงว่ากำลังมีความเพียรมีความพยายาม ที่จะพัฒนาตัวตนนั้น ให้เข้าถึงการเป็นพระสงฆ์ภายในนะครับ ก็มีการฝึกฝนไป เราจะเห็นว่าพระสงฆ์คู่แรกอย่างนี้ เราสังเกตดูในเนื้อหาสาระนะฮะจะเห็นความโกรธก็มี ความอยากได้อยากมีก็ยังมีอยู่ นะครับแต่สิ่งที่เห็นขาดหายไปเนี่ยนะฮะ ก็ความที่จะโต้ตอบต่างๆนะครับ แต่สิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นจริงๆก็คือเรื่องของศีล รักษาศีลที่มั่นคงยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้เขาเรียกว่ามีกระแสนะครับของการเข้าถึงการเป็นหมู่สงฆ์หรือพระสงฆ์ เป็นแนวคู่ที่หนึ่งแบบนี้นะครับ เหล่านี้ก็พูดจากันไปถึงเพราะนั้นเรียนรู้ไปถึงจบเรื่องราวคู่ที่สี่ที่เราเรียกกันเป็นสากล พัฒนาใจเข้าถึงการหลุดพ้นนะครับ แต่เนื่องจากยุคสมัยใหม่เนี่ยการที่เราจะมาขยายความกันอย่างนี้ ก็ไม่ค่อยได้เปิดเผยกันเท่าไหร่นัก แต่จะได้ยินนะฮะอุปัชฌาย์ในโบสถ์ที่ตอนที่ไปขอบวชเนี่ยท่านก็จะเทศให้ฟังเหมือนกัน นะครับแต่แล้วแต่นะแล้วแต่ท่านจะอนุเคราะห์แบบไหน แต่ทั้งหมดทั้งปวงการที่เราใช้ชีวิตเป็นนักบวชนั้น เราจะต้องเข้าใจ หน้าที่ของเรานะครับว่าเรานั้นทำหน้าที่ภิกษุนั้น จะต้องถือศีลระมัดระวังเนี่ยสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ นะครับ จึงต้องสำรวมระวังมากการที่เราจะมอง ใช้สายตามองเนี่ยไม่ใช่ว่ามองขวาดไปรอบตัว มองไกลเกิน สองสามเก้า เนี่ย ก็จะรู้สึกไม่สำรวมนะครับเป็นเบื้องต้นต้องสำรวม เพื่อให้เกิดมีสติมีตัวสมาธิตั้งมั่น อยู่กับสาระของการประพฤติปฏิบัติให้เกิดบุญและกุศลได้ นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้ที่ เรียนรู้ในพระธรรมคำสอนกัน ก็จะเป็น ประเพณีด้วยนะครับ เห็นว่าผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยจะบวชเนี่ยเขาจะไม่ค่อยไขว่คว้าเรื่อง มหรสพมากนักนะครับ ไม่มีการต่อรอง ใดๆแต่มีความประสงค์ ขอบวชกล่าวคำขอกับคุณพ่อคุณแม่ ก็เห็นว่าเป็นบุญและวาสนาก็ขอบวชนั้น ก็หมายถึงเราเตรียมกายวาจาใจนะครับ เข้าบวชสำหรับผู้พูดเองเวลา หาดอกไม้ถ้าหาได้ก็จะหาดอกบัวนะครับ ในการที่ทำพิธีกรรมการบวชอย่างนี้ ทีนี้สมัย อดีตสู่ปัจจุบันเราก็เห็นกัน ส่วนใหญ่แล้วพ่อนาคเนี่ยนะเมื่อปลงผมเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีหมอทำฝันบ้างมีพระคุณเจ้ามาเทศอบรมบ้าง มาสอนเรื่องคุณของคุณพ่อคุณแม่คุณของการที่ เป็น เป็นชายได้บวช และคุณของ ผู้ที่บวชไปแล้วจะมีคุณประโยชน์อย่างไรบ้าง นะครับสามารถสร้างบุญสร้างกุศลเติมบุญเติมกุศล ให้ก่อเกิดกับตนและก่อเกิดกับหมู่ญาติทั้งหลายนะครับ ทำไมจึงเรียกว่าเกิดก่อเกิดบุญ เนื่องจากความเป็นปกติปุถุชน พัฒนาการกุศลด้วยการกระทำรักษาศีล สู่การกระทำเจริญด้วยการพัฒนากรรมฐานพิจารณากาย เกสาโลมานาขาทันตาตะโจ ก็เรียกว่าการพิจารณากายนะครับ เกสาก็ผมนะครับ โลมาขน นาขาเล็บนะใช่ไหม ทันตาก็คือฟันใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เดี๋ยวก่อนนะ เกสา เกสาโลมานะขาทันตาตะโจเนี่ยตะโจเป็นฟัน ใช่ไหม หนังนี่ ใช่ไหมครับ ผมขนเล็บฟันหนังใช่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องมาเรียงพฤติกรรมของการพิจารณา เหล่านี้ในกรรมฐานห้าที่เราได้ยินได้ฟังกันในโบสถ์ ตามที่ อุปัชฌาย์ท่านบอกกล่าวไว้นะครับ ผู้พูดเองก็ได้ยินได้ฟังมาเนิ่นนานนะฮะก็มีการระลึกไปบ้างแล้วก็ ส่วนตัวผู้พูดเองนั้น ใช้อาศัยได้บวชได้เรียนไม่นานนะครับ แค่สิบเก้าวันประมาณนี้ บวชเรียนก็ไม่รู้ด้วยไม่รู้อะไรมากเพราะว่าตามภาษาวัยยี่สิบปีโบราณ ก็บวชตามประเพณีแล้วก็ ไม่ได้มี การอบรมเรื่องกรรมฐาน นะครับ แต่ก็อุปัชฌาย์ก็สอนกรรมฐานให้ในโบสถ์แต่ว่าขณะที่บวชใหม่เนี่ยใจเราก็ตื่นวิตกจริต นะครับเลยไม่รู้จะทำอะไรก็คอยตามพระผู้ใหญ่ที่ท่าน บวชมาก่อนเราก็ได้ฟังท่านชี้นำเราก็คอยตามไปตามที่ท่านชี้นำนั่นแหละครับมีเย็นๆก็จะสวดมนต์กันที่ศาลานะครับประมาณสักเสร็จภารกิจทำวัดเย็นเรียบร้อย แล้วก็จะนั่งที่กุฏิเจ้าวาดก็มาซ้อมหนังสือ นะครับซ้อม การสวดการกระทำมีการฟังอบรมจากพระคุณเจ้าเจ้าวาด ก็เป็นเรื่องราวที่เราประสบการณ์ที่ผ่านมาก็มาเล่าสู่กันฟัง นะครับว่าการที่เรา จะจะบวชจะเรียนที่จะพัฒนาใจ เราจะได้กุศลนั้นเราก็จะต้องมีการประพฤติปฏิบัติ แต่ว่าเราไม่ประพฤติปฏิบัตินั้นในกิจของสงฆ์แล้ว เราก็จะได้ได้บาปบาปหมายถึงสิ่งที่เป็นมืดมน เศร้าหมอง แล้วก็ไม่สามารถที่จะ มีความคล่องตัวด้วย เพราะการที่เราไปจับจ้วงใดๆไว้เนี่ยเราไม่ได้มีการประพฤติปฏิบัติ แล้วเราก็ไปจับจ้วงผู้อื่นนั้น ผลเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นผลอย่างมากเหมือนกันเท่าที่ พวกเราทั้งหลายนั้นมีประสบการณ์นะครับ เพราะนั้นจึงให้ความสำคัญ ในเรื่องภารกิจนี่นะครับที่เราได้เห็นกัน ว่าผู้ที่จะบวชจะเรียนนั้น จะต้องสำรวมไปด้วยทางกายทางวาจาทางใจอย่างนี้ นะครับเราเห็นว่าความสำคัญต่างๆเหล่านี้ นะครับจึงจะต้อง มาพูดจากันนะครับ ใช่ไหมครับ อืมก็พอดีนะครับก็พูดจากันไป วันนี้ภารกิจต่างๆก็เสร็จสิ้นลงนะบ้านสวนเลื่อนธรรมเรา ผู้พูดเองก็มีโอกาสได้ปุจฉากันนะครับเรื่อง การพัฒนาใจนะครับเพราะฉะนั้นการที่พัฒนาใจเนี่ย เราต้องมีความรู้สึกตัวเองในการที่พิจารณาด้วย นะครับที่เราเห็นว่าการที่เราจะเป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานั้น เรามีความมุ่งมั่นที่จะสร้างกุศล ตรงไหนให้ถึง การละการวางหรือไม่ แต่ว่าเราปล่อยปละละเลยเนี่ยเราก็ไม่ไม่ได้ศึกษาเรียนรู้ พัฒนาสั่งสม เราก็จะคิดว่า บวชเปลี่ยนรูปภายนอกและจะได้เกิดบุญเกิดกุศลเนี่ยนะครับถ้าคิดอย่างนี้ก็คิดผิดเหมือนกัน แต่หากว่าเราตั้งอกตั้งใจจะแก้ไขตัวเอง ในการที่เรียนรู้เรื่องกายเวทนาจิตธรรมเรียนรู้เรื่อง ชีวิตไม่เที่ยง เป็นทุกข์ยึดครองไม่ได้ นะครับ ทุกอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุ แต่ก็ว่องไวมาก ถ้าเราพิจารณาไปตามความเป็นจริงแล้วนะมีการฝึกสติมีการฝึกสมาธิ มีการเรียนรู้การเคลื่อนไหวออกทำกิจของสงฆ์ บิณฑบาตเป็นนิจนะครับ แล้วก็มาเขาเรียกมาปรง ต่อการรับประทานการขบการฉันเนี่ยนะครับ คือปรงก็หมายถึงสิ่งที่เราขบฉันการใช้ วัตถุเสื้อผ้าต่างๆนั้น จีวรสบงก็ดีเนี่ยก็ต้องมีการ เขาเรียกพิจารณานะครับ เมื่อพิจารณาเนี่ยเราจะเห็นว่าจิตใจของเราเกิดความพอใจไม่พอใจ ต่างๆเหล่านี้นั่นหมายถึงเรา เขาเรียกเรียนรู้สติปัฏฐานนะครับ จึงรู้สภาพจิตใจของเราเกิดขึ้นต่างๆนานา ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เห็นสมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยนะครับมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า นะครับ จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ